Yuhuu Yuhuu สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีเอาพื้นหลังของรูปภาพออกจากวัตถุนะคะ ซึ่งภาพตัวอย่างวันนี้ก็เป็นรูปมือนะคะ จะเห็นว่าภาพทางด้านซ้ายมือเนาะจะเป็นพื้นสีออกเทาๆดำๆนะคะ แล้วก็มีเงาของมืออยู่ด้วยนะคะ จะเปลี่ยนให้เป็นตัวใหม่นะคะ ก็คือเอาแต่มืออย่างเดียวเลย โดยที่ไม่มี background อยู่ด้านหลัง สามารถเอาไปวางกับพื้นแบบไหนก็ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ตัวช่วยของเราก็แวะมาที่ Google ก่อนเลยนะคะ แวะมาที่ Google ก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์ว่า www.remove.bg นะคะ พิมพ์เข้าไปแล้วคลิกเลยนะคะ ก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะคะ พอมาเจอหน้าต่างนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือ Remove Image Background นะคะ ที่สำคัญอันนี้ฟรี 100% นะคะ แอปนี้ฟรี 100% ต่อมานะคะ เราจะทำยังไงก็คือที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เราก็คลิกตรงกรอบสีฟ้า Upload Image นะคะ ตรงนี้เลยก็เป็นอัปโหลดไฟล์ภาพที่เรามีอยู่นะคะ ซึ่งไฟล์ภาพจะเป็นไฟล์ภาพที่ถ่ายจากมือถือก็ได้จากกล้องก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกแหล่งที่เราเก็บไฟล์ไว้นะคะสำหรับตัวอย่างของยุก็คือเป็นไฟล์1 2 3 3 4นะคะ หลังจากนั้นก็มาคลิกตรงปึ๊บปึ๊บนะคะ Open นะคะ คลิกตรงนี้เลยปึ๊บเราก็จะได้ภาพออกมานะคะ ซึ่งในกรอบสีแดงนะคะ ที่เขียนว่า Original ก็คือเป็นภาพไฟล์ต้นฉบับเนาะที่เราเตรียมไว้นะคะ ส่วนโปรแกรมนี้มันก็เปลี่ยนให้เราเลยเป็นภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ Remove Background นะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงพื้นหลังของอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเส้นตารางนะคะ เป็นตารางตารางหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราพอใจกับรูปภาพแล้ว เราก็มาคลิกตรงดาวน์โหลด คลิกไปเลยปึ๊บนะคะ ทีนี้ไฟล์ภาพของเราก็จะมาอยู่ตรงมุมซ้ายด้านล่างก็คลิกเปิดไปเลย พอเปิดไปแล้วนะคะ เราก็ได้ไฟล์ออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะมือเนาะไม่มีพื้นหลังใด ๆนะคะ อยู่ที่ภาพ เห็นจุดไข่ปลาไหมคะ เรามาเริ่ม คลิกตรงนี้กันเลยนะคะพอคลิกตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะโชว์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมี slide show มีบันทึกภาพ มีปรับขนาด เราสามารถทำได้นะคะ ส่วนถ้าใครพอใจกับรูปนี้แล้วก็คลิกที่บันทึกเป็นเลยนะคะ แล้วก็เลือกแหล่ง save ไฟล์นะคะ เลือกแหล่ง save ไฟล์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พิมพ์ชื่อแล้วก็ที่สำคัญไฟล์ของภาพนี้นะคะ จะเป็น .png หลังจากนั้นก็คลิก save ไปได้เลยค่ะ